สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาเจอกันกับ รักคนเลี้ยงไก่เหมือนเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นลูกของเจ้าแดงสะดุ้งนะครับ เจ้าตัวนี้ไม่นึกไม่ฝันว่า มันจะกลับมานะครับ เพราะเจ้าตัวแดงตัวนี้หายไปเป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมานะครับ จู่ๆเมื่อวานตอนเย็นก็กลับมาเฉยเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหนมานะครับ ผมก็นึกว่ามันจะ ตุยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ จู่ๆมันก็กลับมา หน้าตาเฉยนะครับก็ดีใจนะครับที่มันยังไม่ตุยนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บไว้ในสุ่มนะครับตอนนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าของมันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้ใน ในสุ่มในเล้าแล้วนะครับก็กลัวมันจะ หายไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้สัก สองสามวันค่อยให้มันออกมาเดินเล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจและติดตามรับชมในช่องรักคนเลี้ยงไก่มาตลอดนะครับผม แล้วค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ